หลังจากที่เราเก็บเมล็ดพันธุ์เราก็จะมาพามาดูอยู่อีกแปลงหนึ่ง มีชื่อเรียกว่าสายพันธุ์แขกนวลดำเนินนะคะ แขกนวลดำเนินของสวนนี้จะต่างกับที่อื่นนะคะ ดูต้นที่ซ้ายมือค่ะ ลูกของเขาจะดกมาก ก็ความสูงจะไม่ถึงหัวเข่านะคะ แล้วเขาก็จะเป็นลูกเนี่ยค่ะ ดูตรงโคนต้นนะคะ เห็นไหมคะค่ะ ไม่ถึงหัวเข่าค่ะ เขาก็จะเป็นลูกยาวขึ้นไปเลย สูตรปุ๋ยหรือระยะเวลาในการปลูกก็เท่ากับแขกนวลศรีสะเกษนะคะ นี่ค่ะ ดูตรงนี้นะคะ ลูกนี้จะเป็นลูกที่ติดติดดินนะคะ เราก็จะใช้ไม้เนี่ยค่ะ แคะออกให้นะคะ ตัวนี้มีคลิปอยู่นะคะ มีคลิปน้องหมาที่เขาช่วยแคะดินออกค่ะ เรียกว่าสายพันธุ์แขกนวลดำเนินนะคะ แขกนวลดำเนินที่นี่ทรงรูปเขาจะเป็นทรงกระบอกสวย แล้วก็ดกเห็นด้านบนไหมคะ ค่ะ ความสูงไม่ถึงระดับราวนมนะคะ ก็อยู่ขึ้นมาเลยเหนือเอวขึ้นมานิดนึงค่ะ สายพันธุ์นี้เรายังไม่ได้ปล่อยนะคะ เป็นปีหน้าถึงจะปล่อยให้นะคะ เราจะทดลองปลูกด้วยตัวเองอีกครั้งหนึ่ง ถ้าเกิดผ่านโอเค เราถึงจะปล่อยพันธุ์ให้ปีหน้านะคะ ก็เนี่ยค่ะ เป็นดำเนินที่ชนดินนะคะ ไม่ใช่แขกศรีสะเกษนะคะ แถวนี้ แปลงนี้ไม่ใช่แขกศรีสะเกษเป็นแขกนวลดำเนินค่ะ ดูระดับความสูงนะคะเดี๋ยวจะยืนให้ดู แต่ในมือที่ถืออยู่เนี่ยเป็นแขกนวลศรีสะเกษแต่ตัวนี้เป็นแขกนวลดำเนิน วันนี้พามาดูสวนแขกนวลดำเนินค่ะ เห็นไหมคะ เห็นความสูงไหมคะ ความสูงจะพูดว่าถึงหัวเข่าไหมก็ไม่ถึงนะคะ เดี๋ยวต้องซูมดูให้ถึงหัวเข่าตรงไหมคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ เห็นขาไหมเนี่ยค่ะ ตรงตรงรองเท้าบูทเนี่ยค่ะ ความสูงของเขาก็ระดับนี้แหละค่ะ พยายาม พยายามหันมุมกล้องให้ดูวันนี้ลูกสาวเป็นมือกล้องนะคะ มือใหม่ ก็พยายามจะได้ให้เห็นนะคะ ว่ามันเป็นยังไงค่ะสำหรับแขกนวลศรีสะเกษกับแขกนวลดำเนินนะคะ ก็คือข้อดีข้อเสียก็ไม่มีอะไรต่างกันมากหรอกค่ะ ทรงทรงพุ่มทรงดอกก็แข็งแรง บริเวณยอดก็แข็งแรงนะคะ ใบของเขาเนี่ยจะเขียวมาก แล้วก็ออกลูกตั้งแต่ยังที่เขาขณะที่เขายังเตี้ยเหมือนกับแขกศรีสะเกษอะค่ะ ก็เตี้ยทั้งสองสายพันธุ์นะคะสำหรับแขกนวลดำเนินนะคะ จะเป็นอย่างนี้ค่ะ เห็นไหมคะ เป็นช่อเป็นพวง เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ค่ะ ค่ะสำหรับแขกนวลดำเนินเนี่ย ก็ออกลูกเป็นช่อเป็นพวงเหมือนกันนะคะ ช่อพวงหนึ่งเรานับได้ห้าลูก สี่ลูกห้าลูก ก็คือส่วนมากแล้วสองสามสี่ห้านะคะ แต่ยังไม่เจอหกลูกนะคะ ถ้าเป็นแขกนวลศรีสะเกษจะเจอหกลูกเจ็ดลูกแปดลูกเต็มที่นะคะ จากภาพนิ่งที่เราที่เราถ่ายให้ดูค่ะ แต่ถ้าเป็นแขกนวลดำเนินสูงสุดของแปลงนี้นะคะ จะอยู่ที่ห้าลูกค่ะ ออกเป็นช่อเป็นพวงค่ะ อย่างน้อยก็คือไม่ขาดสองขาดสามนะคะ มาดูใกล้ๆก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ หนึ่ง สอง นี่นี่หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่ค่ะ ช่อพวงก็สามสี่ลูก แล้วก็ทรงกระบอกก็สวยค่ะ ไม่มีความต่างอะไรกันมากค่ะ ไม่มีความต่างอะไรกันมาก ต่างกันแค่ความยาวค่ะ ความยาวที่เราเห็นอยู่นี่แหละค่ะ ที่คือความแตกต่าง ระหว่างแขกนวลดำเนินกับแขกนวลศรีสะเกษนะคะ สำหรับภาคอีสานเราก็จะเน้นยาวๆ ก็จะเป็นแขกนวลศรีสะเกษแบบนี้ค่ะ แต่ถ้าเกิดเป็นแถวแถวภาคกลาง เขาก็จะนิยมแขกนวลดำเนินนะคะ คนแถวภาคกลางค่ะ ภาคอีสานก็ชอบใหญ่ๆแบบลูกยาวๆที่เห็นไปนะคะค่ะ สำหรับวันนี้ก็มีเคล็ดลับดีๆมาฝากนะคะค่ะ เรื่องดินค่ะ มีคนถามเรื่องดิน ดินก็พยายามรักษาหน้าดินให้ชุ่มชื้นนะคะ ถามถึงที่สวนใช้เทคนิคอะไรในการกำจัดวัชพืชค่ะ ทางสวนใช้อาวุธหนักนะคะ อาวุธหนักก็ไม่ใช่นิวเคลียร์หรืออะไรนะคะ ไม่ใช่อาวุธสงคราม อาวุธหนักก็คือจอบเสียมมีดพวกนี้แหละค่ะ มาถาก ถากถากถาก หน้าแล้งอย่างเงี้ย ก็จะถากไม่หลายครั้ง แต่ถ้าเกิดเป็นหน้าฝนเนี่ย จะหลายครั้งหน่อยค่ะ ก็ข้อดีข้อเสียระหว่างเทปน้ำพุ่งสปริงเกอร์ ก็ใกล้เคียงกันค่ะ ดีสุดก็เป็นระบบน้ำหยด น้ำหยดจะดีช่วงหน้าหน้าฝน หรือไม่ก็หน้าที่มันแบบว่าไม่แห้งแล้งมาก ข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันพวกสปริงเกอร์เนี่ย เขาจะหมุนไปได้ไกลใช่ไหมคะ บริเวณนั้นก็จะรับน้ำได้ดีก็จะมีพวกวัชพืชขึ้นขึ้นเร็วแล้วก็หนา ส่วนเทปน้ำพุ่งก็เหมือนกัน การกระจายน้ำได้ทั่วถึง ก็จะเร่งให้พวกวัชพืชเนี่ยขึ้นมา ส่วนระบบน้ำหยดก็จะเป็นจุดนะคะ จุดที่ต้นพืชของเราที่ปลูกไว้อะมันก็จะโฟกัสได้ใช่ไหมคะ มันก็จำกัดพื้นที่ได้ อัตราการเจริญงอกงามของวัชพืชเนี่ยก็จะมีไม่มากเท่ากับน้ำหยดกับเทปน้ำพุ่งนะคะ